สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี พี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับผม เจอกันอีกคลิปครับผม มันมาเคลียร์ลิงก์ต่อครับผม เคลียร์ลิงก์ไว้ถมที่นะครับ งานหยาบแล้วพี่น้อง เป็นน้ำอยู่ครับ เป็นน้ำอยู่เลย จะถมได้ไหมครับ จะรอดหรือไม่รอด รอติดตามครับผม จะได้ช็อตเด็ดไหมนะครับ ตัวเดินแรงดีครับ ถมได้ไหมเนี่ยพี่น้อง ดูนะครับพี่ครับดูครับ ยังมีน้ำอยู่เลยครับขนาดฝนไม่ตกสองวันแล้วครับ ไหวไม่ไหว ไหวไม่ไหว สองตอครับผม กอไผ่สองกอครับผม